อ่าสวัสดีนะครับผม อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงมนุษย์ ก็อันนี้ลูกค้าส่งเครื่องมานะครับ นี่ เฮ้ยนี่มันเบอร์เรา เอ้าแม่ ก็ไม่รู้มาจากไหนนะเพราะว่าไอ้นี่เดี๋ยวต้องถามพี่เขาก่อนนะครับเพราะว่า เขาจะทำเป็นร้อยยี่นะครับเป็นร้อยยี่ di นะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ปนดรื้อนะครับรื้อแล้วก็เขาบอกว่า เขาจะเอา เอาปั๊มหาย
ไม่มีมาแล้วนะ
หูฉีดก็หายนี่ โอ้โหการเข้าแล้วลุงเอ้ย อย่าไปเก็บซากรถใครเข้ามาเลยเนี่ย อ่า แกบอกว่า แกจะเอาท่อ นะเอาท่อไปแต่ว่า เอาท่อแบบ ขายท่อแคปซูลนะครับอ่าไม่ได้ไม่ได้เอาแบบนี้นะเพราะว่าเขาบอกมันดังเกินนะครับ แล้วก็ไอดียกสูง อ่า เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลยนะครับผม อ่ะนะครับ ก็ตอนนี้เริ่มประกอบแล้วนะครับก็ อันนี้ลูกปืนใหม่หมดเนาะ อ่าลูกปืนใหม่ทั้งตัวนะครับ อ่าอันนี้ เฟืองอะไรก็โอเคเนาะจะได้นะครับ อันนี้ก็แปลงมุมหน้ามั่ง
ใช่ไหม เครื่องที่ส่งมา
ไม่รู้อ่ะมีเบอร์โทรเขาเปล่า
มีเบอร์ปะ ไม่มี มีแต่เบอร์พี่จ้อยมา เออ เครื่องเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเมื่อวานก่อน เออเนี่ย
อ่ะนะครับก็เดี๋ยวให้โทรถามมาก่อนไม่รู้ว่ามือหมุนหน้าหรือเปล่านะครับไปประเกณฑ์ขูดใหม่แล้วเนี่ย
เออ มีแกะลอกนี่
อ่ะนะครับแล้วก็ <coughs> อ่าเขาเอาท่อด้วยเนาะท่อแคปซูล นะครับแล้วก็อ่า ฝาสูบ เอ็น แอล อาร์ นะครับ นี่แล้วก็มีปลอกแหวนแท้นะครับปลอกลูกแหวนแท้นะครับ ก็ step อื่นก็จะเป็นอ่าใช้ก็พวก เอ็น แอล อาร์ พวกปั๊มหัวฉีดแต่งอะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะ save งบเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างเขาเริ่มประกอบอีกแป๊บนึงนะครับก็เดี๋ยวอีนี้เดี๋ยวฝาข้างเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทรหาเจ้าของก่อนนะครับ บางทีเดี๋ยวผิดพลาดขึ้นมาแต่ขี้เกียจรื้อนะครับ อ่ะโอเคครับผมอ่ะนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะปิดฝาข้างแล้วนะครับอ่ะดูที่มีชุดสปริงไหม
อืม ใส่แล้ว
ปั๊มเนี่ยเขาเป็นปั๊มมือสองนะเรือนปั๊มไอ้เรือนรู้นี่คนเยอะไหมเนี่ยดูดิได้ไหม
เปลี่ยนใหม่เลย
อ่ะคนไหม ลองเช็คดูให้เรียบร้อยเลยช่าง ได้ไหม
มีคน แน่น
อ่ะโอเค มาเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บหนึ่งนะครับผมตอนนี้ภายในก็ประมาณนี้สปริงใส่ยัง
ใส่แล้ว
อ่าสปริงใส่แล้วนะครับนี่ อ่ะโอเค อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องอ่าที่ส่งมานะครับก็เดี๋ยวลองติดให้ฟังเสียงดูก่อนนะครับอ่ะ ดูน้ำมันเครื่องนี้โอ้ขึ้นแล้วนี่เขียวปัดแล้วนะครับอ่ะ นี่ท่อแคปซูลนะครับ มา แหมนิ่มดีเนี่ย อันนี้มันมีไส้นะข้างในนะครับ อ่าลองได้ลองกำลังเลยน้อง อ่ะพอ อ่ะพี่เอา เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงช่างน็อตแล้วนะ เฮ้ยมึงเกือบมือขาดเลยน้อง เอาน็อตออกไปก่อนเลย
อืม ที่ผาใครใส่น็อตคาวแล้วเนี่ย
โมเลเขามีมาปะเนี่ย
ไม่น่ามีว่ะ
ขวางไว้ปลานู่น เอาติดไหม ว่า ใช้หนีบแต่ใช้ดัน อ่ะโอเค แม่ท่อนี่สวยเนาะ นี่สำนักวิสาทนะครับท่อนะครับดูดิอันนี้ใช่ไหมนะครับ อ่า ต่องานนะครับ อันนี้แบรนด์ของผมเองแล้วนะนะครับตอนนี้นะครับท่อนะครับใครสนใจก็ทักมานะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยว ก็จะส่งกลับนะครับก็เดี๋ยวให้เจ้าของเขาไปลองเทสลองใช้งานจริงดูนะครับ อ่าแล้วก็ เรือนปั๊มนี่เป็นมือสองใช่ไหมหาเจอนะอ่าเพราะว่าของเก่าเขาบอกว่าเขาถอดไว้ไปใส่คันนึงไว้นะครับอ่าเป็นงาน ไอ้นี้ก็ เป็นมือสองนะครับ แล้วก็ลูกปั๊มเป็นลูกปั๊มใหม่นะครับ เป็นของ เอ็น แอล อาร์ นะครับ อ่า ไม่ใช่ปั๊มแท้นะ เป็น เอ็น แอล อาร์ นะครับ ปั๊มแต่งนะครับ อ่า ลูกปั๊มหัวฉีดเนี่ยรับประกันทั้งหมด อ่าหกเดือนนะครับ ถ้ามีปัญหาเนี่ยคือสามารถเปลี่ยนได้หนึ่งครั้งต่อชิ้นนะครับ อ่ะ เข้าใจตามนี้นะครับ ก็ <coughs> โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ อ่า เดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว <coughs> จบไปเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ